ไลฟ์เสร็จเลย แต่ก็ ไลฟ์คนไลฟ์เยอะก็เลยเดี๋ยวค่อยไลฟ์ละกันอะไรอย่างนี้ ใช่ แล้วกระซิบทำไมกระซิบทำไมไม่มีใครนอนอยู่กระซิบทำไม ก็เลยเหงานิดหน่อย ก็ไม่นิดหรอกแต่ก็ ทุกคนคือ ตอนนี้ใช่ไหม สถานการณ์โควิดมันกำลังแบบ ไอ้นี่มากๆก็เลยคิดอยู่ว่า เราจะได้เจอกันไหมอะไรอย่างนี้ อ่ะ ไม่หนีบก็ได้ ไม่ชินกับหน้าสด ทุกคนต้องชินได้แล้วนะคะ หน้าสดของสิตา ใช่ ชินได้แล้ว ชินได้แล้ว จริงๆก็แอบง่วง แต่ก็ยังไม่อยากนอนนะคะ หน้าหมอ วันนี้ไม่ได้ไดหน้ามา <laughs> ดูแลตัวเองดีๆนะคะ รับทราบค่ะ ก็นั่นแหละ ทุกคนปากแตกด้วย ปากแห้ง ก็เลยปากแตก คือสิตาตอนนี้ แบบไม่มี plan แบบอะไรเลย ก็คือจะไปโรงเรียนก็ยัง คิดอยู่ว่าจะไปได้ไหมหรืออะไร เพราะเราก็เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพใช่ไหมล่ะ ถ้าเราจะไปแบบเชียงใหม่เลยอะไรเงี้ย ก็เลย ยากจัง จองตั๋วไปเชียงใหม่ทำไงดี นั่นสิ นี่ก็จองทุกคนจองตั๋วไปเชียงใหม่ ก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้เขา ยกเลิกได้ไหมอะไรเงี้ย ยกเลิกไฟอะ เจอกันในความฝัน เสียใจอะไม่อยากเจอในฝัน วันนี้ครบรอบ2ปีในการแอบชอบของเขาอวยพรให้หน่อย แอบชอบใคร แอบชอบเขาเหรอ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ ใช่ คือรอบนี้โควิดมันแบบหนักมาก ก็เลยคิดอยู่ว่าถ้าต้องอยู่บ้านจริงๆทำอะไรดีคะ เพราะว่าชุดแบบ ถ้าจะให้คอสเพลย์เล่นก็คือชุดก็อยู่เชียงใหม่หมดเลยอะไรอย่างงี้ ทุกคนเหมือนตาจะเริ่มบวมแล้วอะ ไม่นะ แอบชอบสิตา ไม่ต้องแอบแล้ว เอาเลย เริ่มเลยนะคะ เงอไม่นะ ตอนนี้ยังไม่รู้อะไรเลยนะคะ ทุกคนต้องรอประกาศจาก Official นะ น่ารักไหมทุกคน อันเนี้ยจริงๆมันมี2อันนะคะ แต่ว่ามันหายไปอันนึง ก็เลยมีอยู่อันเดียว กว่าจะได้เจอรอไปเรื่อยๆ ใช่ สิตาก็รอนะคะ เศร้ามาก ไม่อยากอยู่บ้านแล้วอยากไปเที่ยวเนาะสิตาก็อยากไปเที่ยวไม่ได้เที่ยวมาเป็นปีแล้วก็ อันนี้พูดได้ไหมอะ แต่คือตอนที่ เป็นรถโชว์เมลอนน่ะ จิตาจะได้ไปภูเก็ตด้วย เป็นรถโชว์ที่ภูเก็ตพูดได้ไหมอะ แต่มันของเมลอนแล้วอะทุกคนอันนั้นมันเพิ่งเจอกันไปคิดถึงแล้ว เฮ้อ ขี้โม้ ไม่จริง ไม่จริง ใช่ทุกคนคือ plan มันแบบพังหมดเลย แบบสงสารคนที่จองตั๋วมาเชียงใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยที่มาแคทอะ แต่ก็ไม่รู้ว่าแคทก็ยังไม่รู้ตอนนี้ไม่ได้ดูประกาศอะไรเลยเมื่อกี้คือนอนดู TikTok นะคะ <laughs> แล้วก็เข้ามาไลฟ์ใช่ แก้มดอย แก้มออกหมดแล้วค่ะทุกคน ก็คือแก้มยืดได้เยอะมาก แต่ตอนนี้พี่ไปนอนก่อนนะฝันดีนะคะ พี่เจมาแล้ว พี่เจมาแล้ว มามายาลองทิมตาเดอร์รับทราบค่ะ ก็ตอนแรกตั้งใจว่ากลับเชียงใหม่ไปจะไปตัด นะคะ เพื่อเกิดขึ้นพี่ SKE เป็นไงบ้าง น่ารักกันมากเลยค่ะ คือจริงมากคิดถึงมากๆเลย ไม่จริง ก็คือสิตาเคยเจอรุ่นพี่สุดะมาแล้วใช่ไหมตอนงานขาวแดง แล้วคือรุ่นพี่สุดะก็เป็นคนที่แบบ ให้ความรู้สึกเป็นแบบว่าเซนไปมากๆค่ะ เพราะว่า ก็เป็นคนสดใสร่าเริงมากๆค่ะ ตอนที่แบบ ธรรมดาอะไรเงี้ย เคยได้ถ่ายรูปด้วยกันมาด้วย โมโมครับ โมโมครับ นั่นแหละ ก็คือได้เคยไปถ่ายรูปด้วยกันมาด้วย แล้วแต่พอแบบเป็นช่วงเวลาที่จริงจัง เวลาที่ต้องซ้อมเต้นอะไรเงี้ย ก็จะมีความเป็นผู้นำสูงมากค่ะ เค้งๆนะ คิดถึงสิตาครับ คิดถึงเหมือนกันครับ เค้งๆ ชูริซังเป็นคามิพี่มิวสิก ใช่ ตอนนั้นเป็นงานจุ๊กของวาโลตะใช่ไหม ก็ระหว่างรอที่แบบว่า เซมวาโลตะเต้นกันอยู่ก็นั่งอะไร อะไร อะไร ไม่ได้พูดถึงไง ก็นั่นแหละ แม่เย่เย่เย่ แม่เย่เย่มาทำไม มาทำไม <laughs> ไม่สามารถไปวันที่9ถึง10เป็นที่บ้านเป็นห่วง ดีแล้วทุกคน ต้องดูแลตัวเองนะคะ มาทำไม นั่นแหละก็คือก็นั่งคุยกันแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยคือคามิพี่มิวสิกอะก็ติด Undergirl ของเลือกตั้งรวมใช่ไหมล่ะแล้วก็นั่งหวีดเพลงซันดาลูจากันอยู่ค่ะ เขินอะไรไม่ได้เขินไปนอนแล้ว ฝันดีก็ได้นะบ๊ายบาย พี่มามิงแอบนินทาสิตาด้วย จริงเหรอ ฝันดี สิตาควรเรียนวิชาจับมือจากดาสุซังนะใช่คือสิตาเคย ไปอ่านมาแบบไม่ใช่อ่านเคยไปศึกษามาค่ะ ว่า เออเนี่ยแบบ เออ พี่เขาจะแบบจะจดจำแฟนคลับได้แบบเก่งมากแบบจะจดใส่สมุดไว้อะทุกคนคือแบบ แล้วสิตาก็เคยมีโน้ตที่โน้ตในมือถือที่แบบจำว่าแฟนคลับแต่ละคนแบบคือคนไหนอะไรเงี้ยแต่ก็มันยากมากค่ะทุกคนอันนี้คือแบบมันยากมากจริงๆใช่แต่คือสิตาก็จะพยายามจำให้ได้มากที่สุดค่ะแบบเป็นไอดอลของสิตาเลย อืมนั่นแหละ เผาพี่มามิงเลยเผาเหรอ ทำไมอะทำไมวันนี้เขาทำอะไรทำไมวันนี้เขาเผาสิตาเหรอสิทุบสิตาในไลฟ์ ยังไม่ได้ทำอะไรให้เลยก็เป็นแบบนี้ตลอดนะคะก็ต้องเข้าใจนะเพราะว่าอารมณ์แปรปรวนไม่มีคนเล่นด้วยก็งี้แหละ อืม พี่ตามสิตามมา2 ปียังจำไม่ได้เลยใช่ใครจำไม่ได้เลยเนี่ยบอกจะไปนอน นอนกับปิ๊งอะเปล่า ไม่ได้นอนกับปิ๊งปิ๊งอยู่เชียงใหม่ ต้องไปหาสิตาบ่อยๆถึงจะได้จำได้ทุกคนมาหาบ่อยๆนะแต่สิตาจะพยายามจำให้ได้ให้มากที่สุดนะคะ แต่ก็คือพอจำใช่ไหมก็กลัวแบบมีคนคล้ายๆกันแล้วก็ทักผิดอะไรอย่างเงี้ยกลัวมากก็เลยแต่ก็อยากจะจำให้ได้เยอะที่สุดเลย นั่นแหละ รีบกลับเชียงใหม่ไปหาปิ๊ง ได้ที่ห้องสิตารูมเมทสิตากาบทวันนี้เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก็กันถึงจะนอนละมา ง้อก่อนต้องง้อก่อน อยากไปหาบ่อยแต่ยากจังใช่ไหม คิดถึงค่ะคิดถึงปิ๊งอยู่เหมือนกันไม่มีใครให้ไปหน่วย ด้วยเลย ทำไงถึงตาถึงจะจำได้อะ จริงๆก็แบบว่า ยังไงอะ มาหาที่เลนบ่อยๆก็จำได้เจอบ่อยๆอะไรทุกคน เชื้อราแปลว่าอะไร พีชิงสามก่อนค่ะพร้อมแนบ หลักฐานมาในเดมนะคะ เกิน500 DM นะคะ จะ มาเฉลยนะคะ <laughs> พันเล่นบอลโลกจิตกับนีน่าเจดาเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเขาเลิกไลฟ์กันยังสิตาอยากไปดูอะ <laughs> อยากไปดูอะทุกคนเขาเลิกไลฟ์กันหรือยัง ตาคำแล้วใช่ทุกคน คือ เมื่อเช้าสิตาไปรายการแชร์แต่เช้าใช่ไหมสิตาตื่นตี 4:45ค่ะ อืมปากแตก นอนไม่หลับเลยหนูน่ารักเกิน ขี้โม้ทั้งนั้นแหละคนพวกนี้น่ะ โอ้ยอยากดูอะตอนนี้เขาเลิกไลฟ์กันหรือยังอะเลิกไลฟ์แล้วเหรองั้นเดี๋ยวไป <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูไลฟ์ย้อนหลังดีกว่า <laughs> อยู่ด้วยกันเยอะทุกคนทุกคนเห็นน้องมิวกับน้องพันธุ์ใส่ชุดมปลายหรือยัง น่ารักมาก เจดาบอกสิตาป่วยติดเตียงแย่มากเจดา เจดาไม่ได้นะ สิตาอย่าปล่อยให้พี่มามินแกล้งหมานะ อืมทุกคนต้องทุกคนต้องช่วยปกป้องนะคะใส่แฮชแท็ก save สิตานะคะ เพราะว่าโดนแกล้งทุกวันเลยค่ะแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอยู่ก็เป็นสนามอารมณ์นะคะ อืม ร้องไห้เลย ยังไม่เห็นเหรอ จิตาเห็นแล้วน้องมิวกับน้องพันธุ์ใส่ชุดมปลายแล้วคือจะบอกว่าโรงเรียนเนี้ยไม่มีใครไม่มีใครที่เป็นเด็กมปลายอยู่เลยใช่ไหมก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเด็กมต้น อะไรยังดูอยู่เหรอ นึกว่าไปแล้วไปได้แล้วไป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  เออ <laughs> นึกว่าไม่อยู่แล้ว นั่นแหละทุกคน อืมก็แปลกตาดีค่ะแบบเห็นพันธุ์กับมิวใส่ชุดมปลายนะคะ น้องอะน้องน้อยต่อไปได้เจอสิตาบ่อยๆแล้วเพราะว่าที่งานจะเพราะพี่ได้งานเชียงใหม่แล้วเย้ยินดีด้วยครับ เห็นไหมเขา save สิตากันแล้วเห็นไหม รู้เลยนะคะว่า ว่าใครอืมนั่นแหละ ออกหรือไปหรือยังออกไปหรือยัง แฮชแท็กทีมคุณรอดูมวยมวยอะไร ไม่ไม่ไม่ใช้กำลังไม่ใช้ความรุนแรง ทุกคนอันนี้พูดจริงนะฝันดีนะคะไปนอนกันฝันดีนะคะขอให้ฝันถึงสิตา ต้องเอาคืนแล้วไม่เอาอ่ะเดี๋ยวแล้วก็จะมาร้องไห้นั่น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  แล้วก็จะ เด็ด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  ใช่ เออพี่มามิงถูกเสมอนะคะเออฉันไม่เคยเป็นคนที่ชนะแบบ หมายถึงฉันไม่เคยเป็นคนที่ถูก ต้องอยู่แล้วนะคะคนนี้ไม่เคยรักนะคะ คนนี้เขารักแต่พี่มามิง คนนี้ลืมไปแล้วใช่ไหมฉันที่แบ่งปันขุมทรัพย์มังงะต่างๆให้เธอ นั่นแหละ เฮ้เฮเลย อีก3 วันให้ท่านจะจบแล้วอ้าว ไม่ได้ซาซากิโย ชินโชซาซากิโย เราจะปลอบเธอเองมวยเอื่อยเฉอยน่าสนุกมาก รู้แล้วว่าคานิงรักพี่มามิงรู้แล้วแล้วเขาก็รักกันอยู่สองคนนั่นแหละ ไปแล้วไปแล้วคนนั้นน่ะ ไปนอนได้แล้ว ใครดูเมะแบบสปอยยาวๆถูกต้องคือ ขนาดสิตาแบบ ไม่ได้อ่านมังงะแบบคือสิตาซื้อเล่มแปลไทยล่าสุดใช่ไหม แล้วก็ยังไม่ได้อ่านต่อก็คือไม่รู้จะไปหาอ่านไหนอะทุกคนไม่อยากอ่านแบบเว็บเถื่อนก็เลยแต่เราไม่สามารถแบบหลบสปอยได้อะทุกคนก็เลยแบบ คือตอนนี้สิตาอยากไป ร้านขายของอนิเมะหน้ามาบุญครองหน้าตู้ปลามากเลยค่ะเพราะว่าอีวาเกเลียนมาลงนะคะแต่ก็มีแต่น้องเลนะคะทั้งที่สิตาเป็น กองอวยอาสึกะนะคะทุกคน ทำไมคะอนมคะทำไมไม่เอาอาสึกะเข้ามาบ้างคะ อาสึกะนางเอกนะคะทุกคน ทำไมคะ ก็เลยคิดว่าจะไปซื้อแผ่นซีดี เพลงนะคะของอุทาดะนะคะ Center Camera T-pop คือ Best Performance สิตาเต้นผิดด้วยทุกคน <laughs> เขาเอาเทที่สิตาเต้นผิดออกอะแต่ก็ อายานามินางเอกไม่ใช่อาสึกะนางเอกค่ะทุกคน อาสึกะนางเอก ไม่รับฟังความเห็นต่าง ถ้าชินจิไม่รักอาสึกะนะคะ สิตารักเองก็ได้ค่ะ กองอวยอาสึกะค่ะ จะยืนอยู่ตรงนี้นะคะ แบบบอกเลยนะคะ ใช้เคสสีแดง แล้วก็ตั้งวอลเปเปอร์เป็นอาสึกะนะคะ ตอนนี้ ตั้งมาหลายเดือนแล้วแหละ <laughs> มาสิตาซื้อเสื้อร้านไหน ส่วนมากหรอ ส่วนมากหรอ ถ้าเป็นเสื้อยืดก็จะซื้อลายที่ชอบ ซื้อ ยอนค ยอนค เยอะมากนะคะ เกือบทั้งตัว บางวันก็คือยอนคทั้งตัวนะคะ นั่นแหละ เขารู้นางเอก ไม่อยากจะสวนโพกับ Official เท่าไหร่หรอก นี่คือเขารู้ <laughs> ใช่ใช่นางเอกคือเขารู้นะคะ คือจริงเนี้ยสิตาเลือกทรงผมก่อนที่จะรู้จักอาสึกะค่ะ แล้วก็ดันเป็นทรงเดียวกับอาสึกะเลย ก็เลยรู้สึกชอบมาก ก็เลยตั้งใจไว้ว่าถ้าซิงหน้าเราได้ย้อมผมก็อยากจะย้อมผมสีที่อ่อนลง แล้วก็ทำผมทรงเดิมเพื่อที่จะได้ดูเป็นอาสึกะมากขึ้นเบียวหนึ่ง รีวายนางเอก <laughs> รีวายนางเอก สิตาปาสายสุขอบลูกลูกชายมัมหมี น่ารักขนาดนี้โถ แนะนำกล้องฟิล์มหน่อยครับ บ่อยมากแนะนำกล้องฟิล์มก็ เอาแบบที่ตัวเองชอบนะคะ ถ้าเป็นคนใจเย็นก็เล่นมือหมุนนะคะ ถ้าเป็นคนใจร้อนแบบสิตาก็ไปเล่นคอมแพคนะคะ ซึ่งสิตาตอนแรกใช่ไหม ก็ยังหาตัวเองไม่เจอว่าเป็นคนแบบ ถ่ายรูปแนวไหน ก็เลยไปซื้อมือหมุนมา ไปซื้อยชกมานะคะ หนักมาก แล้วก็ถ่ายยากมากนะคะ อันนั้นคือตัวแรก แล้วก็เสียไป2ม้วน เพราะว่ามันไม่ใช่ เพราะมันแมนนวลทั้งหมดอะทุกคน ต้องกอมือเองอะไรเงี้ย แล้วฟิล์มขาดไป2ม้วน ได้ถ่ายฟิล์มบ้างไหมคะ ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ แต่เอาฟิล์มมานะ เอาฟิล์มมาม้วนหนึ่ง แปะมือทิปหน่อย ได้ แปะมือทิปแล้ว เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ เพราะว่าจะนอนเร็ว ไปแล้ว เดี๋ยวแปะมือทิปรอบนึงแล้วก็จะไปแล้ว แปะ คิดถึงทุกคนเลย ถึงทุกคนเลย ยังไม่เทิร์นยังอยู่ที่หอนะคะ แต่ไม่ได้เอาออกมาใช้เลยนะคะ ยังไม่นอนหรอก แต่ว่า เดี๋ยวพี่ออมจะมาแล้วนะคะ พี่ออมจะอาบน้ำเสร็จแล้ว มีเพื่อนแล้วนะคะ แปะแปะแปะบ๊ายบายอ๊ะ พรีออมมาแล้วนะคะทุกคนไปแล้วนะ <laughs> ไปแล้วมีเพื่อนเดี๋ยว บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายฝันดีค่ะ